มาอีกนิดนึงอีกนิดนึงนั่นแหละฮึบฮึบ
โอเคมะ โอเค ได้แล้วครับคุณบลู ชัยโย
ชโย สำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้ว เห็นไหมว่าคุณภาพอาเซียนไว้ใจได้
ยานของฉันกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วล่ะ
เย็นนี้มีประชุมสมัชชาใหญ่ของหมู่บ้าน คุณบลูอยากร่วมสังเกตการณ์ก่อนกลับไหมครับ
ประชุมสมัชชาใหญ่เหรอ
ไม่อยากให้มีวันนี้เลย เผลอแป๊บเดียวคุณบลูก็จะไปแล้ว
ให้ฉันไปทำยานคุณบลูให้พังไหมล่ะเขาจะได้ไม่ต้องกลับอ่ะ
ไม่ได้นะ
รู้แล้วอะหล่อเล่น เอาละเสร็จแล้ว
เดินตรงๆอีก3 ก้าวแล้วหยุดค่ะ เอาผ้าปิดตาออกได้
ชาวอาเซียนขอเลี้ยงอำลาเพื่อนรัก
ชาวอาเซียนขอเลี้ยงอำลาเพื่อนรัก
หืม
และนี่คือของขวัญที่เราเตรียมไว้ให้นายดูต่างหน้าครับ
ฉันไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
มาทานอาหารของพวกเรากันเถอะ
อืม
อาหารอาเซียนเชียวนะ
โอ้โหยอาหารอาเซียนอร่อยจัง
ขอขัดจังหวะเพื่อนๆสักเล็กน้อย จริงๆ แล้วในงานเลี้ยงส่งวันนี้ ผมได้เชิญแขกพิเศษมาด้วย4ท่าน แต่เนื่องจากทั้ง4ท่านต่างติดภารกิจอยู่ที่ยุโรป จึงไม่สามารถเดินทางมาด้วยตัวเองได้ แต่เขาได้ฝากเสียงของเขามาถึงคุณบลูด้วยนะครับ เชิญทุกท่านรับฟังได้ณบัดนี้
สวัสดีครับคุณบลู เสียดายจังที่ไม่ได้มาร่วมงานเลี้ยงอำลาคุณบลูในวันนี้ ในโอกาสนี้ก็ขอให้คุณบลูโชคดีนะครับ ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ
เช่นเดียวกันครับ ไว้วันหลังคุณบลูกลับมาที่หมู่บ้านอาเซียนอีกเมื่อไหร่ ผมสัญญาครับว่าจะไปพบคุณบลูให้ได้ แล้วก็พวกเธอด้วยนะสมาชิกอาเซียน
การมาของคุณบลูเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ นี่อาจแสดงให้เราเห็นได้ว่าสันติภาพนั้นมิได้จำกัดอยู่เพียงโลกใบนี้ ขอให้คุณบลูโชคดีนะครับ
ขอพูดแทนสหภาพยุโรปและชาวโลกตรงนี้เลยนะครับ ว่าวันใดที่เราร่วมกันพัฒนาเทคโนโลยีจนถึงคุณบลูได้ เราจะไปเยี่ยมคุณบลูถึงดาวของคุณอย่างแน่นอน
ขอให้
ขอให้โชคดี
ขอให้โชคดีครับ
โชคดีครับ
ครับ
อืม แล้วพวกเขาเป็นใครเหรอ
<laughs> นึกแล้วว่าต้องถามคำถามเนี้ย คุณบลูครับ อาเซียนของเราไม่ได้เป็นองค์กรที่ปฏิบัติงานเพื่อประเทศในภูมิภาคเท่านั้นนะครับ เรามีประเทศคู่เจรจาได้แก่จีน เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ อินเดีย เป็นต้น เมื่อมีการประชุมสำคัญสำคัญ เราชาวอาเซียนก็มักจะถูกเชิญให้เข้าร่วมสังเกตการณ์อยู่บ่อยครั้ง ปัจจุบันอาเซียนเป็นองค์กรระหว่างประเทศที่มีความร่วมมือกับองค์กรอื่น เช่น UN และ EU อาเซียนได้มีการหารือกับทุกภาคส่วนของสังคมคือ 1. ไอป้า หรือสมัชชารัฐสภาอาเซียน 2. ภาคเอกชน 3. ภาคประชาสังคม 4. ภาควิชาการ และ 5. NGO นอกจากนี้กฎบัตรอาเซียนยังได้มีการจัดตั้งองค์กรสิทธิมนุษยชนของอาเซียนด้วยนะ เหตุที่องค์กรระดับโลกได้ให้การยอมรับอาเซียนของเราเกิดจากจุดยืนที่ชัดเจนของอาเซียนครับ ง่ายๆก็คือเพื่อนสมาชิกทั้ง 10 จะไม่ทำสงครามต่อกัน เมื่อมีปัญหาเราจะใช้การเจรจาทางการทูตเข้าจัดการ ถัดมาก็คือการเคารพหลักสิทธิเสรีภาพ และอธิปไตยของแต่ละประเทศ และที่สำคัญที่สุดคือการร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด เพื่อผลประโยชน์ของประชาชน ที่สำคัญที่สุดคือความเป็นกลางครับ อาเซียนมีจุดยืนที่ชัดเจน เราไม่โอนเอียงไปอยู่ข้างองค์กรใดๆ เราอยู่ข้างความถูกต้อง สันติสุข และความเจริญเติบโต อาเซียนใช้นโยบายนี้ในการดำเนินงานมากว่า 40 ปี จนในที่สุดเราก็เป็นที่ยอมรับของประชาคมโลกอย่างมาก และอยู่ในระหว่างสร้างประชาคมอาเซียน อีกทั้งยังได้มีการยกร่างกฎบัตรอาเซียน จัดทำขึ้นเพื่อรองรับการเป็นประชาคมอาเซียนภายในปีพุทธศักราช 2558 ตามที่ผู้นำอาเซียนได้ตกลงไว้ โดยต้องการให้อาเซียนเป็นองค์กรระหว่างรัฐที่มีประสิทธิภาพ มีสถานะทางกฎหมาย เป็นนิติบุคคล และมีประชาชนเป็นศูนย์กลาง
กฎบัตรอาเซียนคือ
เป็นกฎที่ร่างขึ้นเพื่อให้ประเทศสมาชิกทั้ง 10 นำไปปฏิบัติตรงกัน มีความเข้าใจเหมือนกัน และมีเป้าหมายเดียวกันครับ
แล้วทำให้เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ย้ำอีกครั้งนะครับ 1. กฎบัตรอาเซียนทำให้อาเซียนมีสถานะนิติบุคคล 2. ทำให้องค์กรปฏิบัติงานตามกฎเกณฑ์และมีประสิทธิภาพมากขึ้น 3. ทำให้เป็นองค์กรเพื่อประชาชน มีการปรับโครงสร้างใหม่ ต่อไปจะมีการประชุมซัมมิตปีละ2 ครั้ง เพื่อให้มีการประสานงานที่ดีขึ้น มีการประชุมคณะรัฐมนตรีประสานงานของสมาคม 3 เสาหลักคือ 1. ด้านการเมืองและความมั่นคง 2. ด้านเศรษฐกิจ 3. ด้านสังคมและวัฒนธรรม มอตโต้หรือคำขวัญของอาเซียนก็คือ One Vision One Identity One Community ซึ่งแปลว่าวิสัยทัศน์ร่วมกัน อัตลักษณ์ร่วมกัน และประชาคมเดียวกัน โดยกำหนดให้วันที่ 8 สิงหาคม คือวันอาเซียน ให้มีเพลงอาเซียน และมีการส่งเสริมให้ใช้เพลงอาเซียนในกิจกรรมต่างๆ
อ๋อ ฉันพอจะเข้าใจแล้วล่ะ นี่ทุกคน เพื่อเป็นการขอบคุณที่ให้การต้อนรับฉันอย่างอบอุ่นนะ ฉันเองก็มีของที่จะให้พวกเธอเหมือนกัน เพื่อตอบแทนที่พวกเธอคอยช่วยเหลือฉัน สงสัยไหมว่ามันคืออะไร
ฮะ